ค่ะหัวข้อในวันนี้นะคะครูจะพูดถึงเรื่องของธาตุและสารประกอบในอุตสาหกรรมต่อนะคะ ซึ่งธาตุและสารประกอบในอุตสาหกรรมเนี่ยสิ่งที่หนูเรียนมาก็คือมีพวกแร่ใช่ไหมคะ มีแร่ใช่ไหมลูก แล้วก็มีอุตสาหกรรมการทำเกลือสินเธาว์แล้วก็เกลือสมุทรถูกไหมคะ ทีนี้เนี่ยธาตุและสารประกอบในอุตสาหกรรมที่เขาพูดถึงเนี่ยเขาจะมีการนำเกลือตรงนั้นเนี่ยมาใช้ประโยชน์อะไรบ้างนะคะ ทีนี้เราจะพูดถึงหัวข้อการผลิตโซเดียมไฮดรอกไซด์แล้วก็แก๊สคลอรีน ทีนี้วิธีการผลิตโซเดียมไฮดรอกไซด์กับแก๊สคลอรีนเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยหนูต้องรู้ว่าวัตถุดิบที่จะทำเป็นสาร 2 ตัวนี้ต้องเอามาจากอะไรใช่ไหมคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือการนำโซเดียมไฮดรอกไซด์กับแก๊สคลอรีนเนี่ยไปใช้ประโยชน์ เขาบอกว่าวัตถุดิบหลักๆเลยนะคะ ในการผลิตโซเดียมไฮดรอกไซด์ก็คือเกลือโซเดียมคลอไรด์นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดหนูสามารถเตรียมใช่ไหมเกลือโซเดียมคลอไรด์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งกระบวนการผลิตจากเกลือสมุทรหรือเกลือสินเธาว์ถูกไหมลูก เราสามารถนำเกลือนั้นนะมาเป็นวัตถุดิบในการผลิตโซเดียมไฮดรอกไซด์ได้นั่นเอง นะคะ ทีนี้วิธีการผลิตเนี่ยเราจะเรียกว่าวิธีการอิเล็กโทรไลซิสหรือว่าเป็นวิธีการแยกด้วยกระแสไฟฟ้านั่นเอง ซึ่งโซเดียมไฮดรอกไซด์เนี่ยเป็นสารประกอบที่เรียกว่า เป็นเบสใช่ไหมแล้วก็เป็นเบสแก่ด้วยใช่ไหมคะ เป็นของแข็งสีขาว บางทีชื่อชาวบ้านเรียกว่าอะไร โซดาไฟ ซึ่งการผลิตโซเดียมไฮดรอกไซด์และแก๊สคลอรีนเนี่ยในอุตสาหกรรมเขาบอกว่าจะแยกโดยใช้วิธีการที่เรียกว่า อิเล็กโทรไลซิส สิ่งที่ต้องทำก็คือต้องเตรียมโซเดียมคลอไรด์ให้บริสุทธิ์ใช่ไหม แล้วเกลือโซเดียมคลอไรด์ที่ได้เนี่ยเขาบอกว่าถ้าได้จากน้ำทะเลมันจะมีไอออนเนี่ยของสารเจือปนอยู่ ซึ่งไอออนตรงนั้นมีอะไรบ้าง มี Fe ใช่ไหม Fe 3บวกกับ Cl 2บวก ตัวนี้นะคะ Mg 2บวกกับ SO4 2ลบ ซึ่งตัวนี้ดีหรือไม่ดี เขาบอกว่ามันเป็นสิ่งปนเปื้อน เพราะฉะนั้นเราต้องมีการกำจัดออกไปก่อนนะคะ มี 4 ตัวนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้น 4 ตัวนี้อยู่ใน NaCl ซึ่งเราไม่ต้องการ เราต้องการกำจัดออกไปก่อนนะคะ วิธีการเตรียมนะคะ ขั้นแรกเลยก็คือหนูจะต้องเตรียมโซเดียมไฮดรอกไซด์ใช่ไหม เพราะฉะนั้นหนูก็ต้องกำจัด Fe 3บวกกับ Mg 2บวกก่อน เพราะฉะนั้นหนูจะกำจัดตัวนี้เขาบอกว่ากำจัดให้อยู่ในรูปของตัวนี้ ในรูปของอะไรลูก ของของแข็งนั่นเอง เนื่องจากเป็นไอออนใช่ไหม เพราะฉะนั้นหนูเติมโซเดียมไฮดรอกไซด์เข้าไป เพื่อไปจับก่อน คือเราจะผลิตโซเดียมไฮดรอกไซด์แต่เราเติมโซเดียมไฮดรอกไซด์เพื่อไปจับตัวนี้ออกมาจากเกลือก่อนนะ ไปจับไอออนพวกนี้ออกมาก่อน ทีนี้โซเดียมไฮดรอกไซด์เนี่ย เนื่องจากสาร 2 ตัวนี้เป็นประจุอะไรลูก ประจุบวก เพราะฉะนั้น NaOH แตกตัวได้ไฮดรอกไซด์ไอออนใช่ไหม หนูก็เอาไฮดรอกไซด์ไอออนเนี่ยแหละไปจับกับไอออนของโลหะเหล่านั้น เกิดเป็นสารประกอบแล้วใช่ไหมลูก ขั้นที่ 2 เติมแบเรียมคลอไรด์เข้าไป ตัวนี้เพื่อกำจัด ซัลเฟต เพราะฉะนั้นเกิดเป็นตะกอนของแบเรียมซัลเฟต แต่ตัวเนี้ยใช้อะไรคะ แต่ตัวเนี้ยใช้ แบเรียมคลอไรด์นะ เพื่อไปขจัดซัลเฟตถูกไหมลูก ทีนี้เขาพูดถึงว่าอะไรต่อ เขาบอกว่าหมายเหตุปฏิกิริยานี้ใช้ทดสอบเกลือซัลเฟตได้ด้วยเนาะ ต่อไปขั้นที่ 3 การเติมไดโซเดียมคาร์บอเนตเพื่อกำจัดแคลเซียมกับแบเรียมที่มากเกินพอ เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อมา หนูเติมอะไร หนูเติม โซเดียมคาร์บอเนตใช่ไหมหนูเติมโซเดียมคาร์บอเนตเข้าไป เพราะฉะนั้นตัวที่หนูต้องการเป็นประจุลบก็คือ CO3 ใช่ไหมลูก CO3 2 ลบนั่นเองก็คือตัวคาร์บอเนต เอาไปจับกับไอออนพวกนี้ ตัวแคลเซียมเกิดเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตใช่ไหมคะ ตัวแบเรียมก็เกิดเป็นแบเรียมคาร์บอเนต ทีนี้สาร 3 ตัวแล้วนะที่หนูเติมเข้าไปใช่ไหมลูก ตัวที่ 4 ที่หนูจะเติมเข้าไปก็คือ HCl HCl ก็คือกรดใช่ไหม ทีนี้หนูเติมกรดเข้าไปเพื่อขจัดคาร์บอเนตให้เป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ เติม HCl เข้าไป เพื่อไปจับกับคาร์บอเนตเกิดเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ ทีนี้เวลาหนูเติม HCl สิ่งที่เขาต้องการก็คือตัวเป็นกรดต้องเป็น H บวกใช่ไหมลูก H บวกนะคะ ทีนี้เขาบอกว่านำสารละลายไปกรอง พอไปกรองเสร็จนะ หนูเอาตะกอนออก จึงจะได้สารละลาย NaCl บริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นตอนนี้ โซเดียมคลอไรด์ที่บริสุทธิ์ไม่ใช่อยู่ในรูปของตะกอนใช่ไหมลูก แต่อยู่ในรูปของสารละลาย แล้วหนูค่อยนำไปเตรียมโซเดียมไฮดรอกไซด์ด้วยกระแสไฟฟ้าต่อไป สรุปแล้ว ตอนนี้หนูมีการเติม สารเข้าไปเนี่ย4ตัวใช่ไหมเพื่อขจัดไอออนของโลหะตัวนั้นใช่ไหมลูก ตัวแรกที่หนูเติมมีอะไรคะ ตัวแรกที่หนูเติมมีโซเดียมไฮดรอกไซด์ ตัวที่2ที่หนูเติมก็คือแบเรียมคลอไรด์ตัวที่3โซเดียมคาร์บอเนต และตัวที่4คืออะไร ตัวที่4คือ HCl ก็คือไฮโดรคลอริกนะคะ ต่อมา เวลาเราพูดถึงปฏิกิริยาภายในเซลล์เมื่อผ่านกระแสไฟฟ้าลงไป เมื่อกี้เราบอกว่ามันเกิด อิเล็กโทรไลซิสถูกไหม ก็คือการแยกด้วยกระแสไฟฟ้า คือหนูเรียนมาในเรื่องของเซลล์อิเล็กโทรไลต์แล้วใช่ไหมคะ สารละลายโซเดียมคลอไรด์เนี่ยเกิดการแตกตัวใช่ไหมลูก เพราะว่าสารตัวนี้เป็นเกลือไอออนิก เวลาแตกตัวก็คือ Na บวกใช่ไหมให้ Na บวกกับ คลอไรด์ไอออน เพราะฉะนั้นหนูเขียนสมการของโซเดียมคลอไรด์หนูจะได้แบบนี้ถูกไหมลูก เพราะฉะนั้นปฏิกิริยาที่ขั้วไฟฟ้าก็คือที่แอโนด แอโนดก็คือเป็น ขั้วไหน แอโนดคือขั้วบวกใช่ไหม ตัวที่เข้าไปเกาะก็คือ Cl ลบใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้น Cl ลบเข้าไปเกาะที่แอโนด เกิดปฏิกิริยาดังนี้นะคะ ต่อไปที่แคโทด อันนี้หนูต้องเรียกว่าแคโทดนะลูก ที่แคโทดเกิดปฏิกิริยาของน้ำถูกไหมลูก เขียนสมการได้ดังนี้ จากนั้นปฏิกิริยารวมหรือว่าปฏิกิริยารีดอกซ์ เป็นแบบนี้นะ ปฏิกิริยารวมหรือแบบนี้เนาะได้ปฏิกิริยารีดอกออกมา สังเกตปฏิกิริยารวมหนูได้อะไรเป็นผลิตภัณฑ์ด้วยนะลูกนะ หรือว่าเราสามารถเขียนเป็นสมการโมเลกุลได้แบบนี้นะคะ เห็นยัง ผลิตภัณฑ์ที่เราได้ก็คือตัวนี้กับตัวนี้ถูกไหมลูก เพราะฉะนั้นวิธีการแยกสลายด้วยไฟฟ้าเนี่ยหนูจะได้สารนะ อันนี้ก็คือสารละลายนะคะ สารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์และแก๊สคลอรีนด้วยนะคะ แก๊สคลอรีนเนี่ยหนูได้ที่ไหน จะได้ที่แอโนด เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าการเตรียมโซเดียมไฮดรอกไซด์และแก๊สคลอรีนโดยการแยกสารละลาย NaCl ด้วยกระแสไฟฟ้าเนี่ยเขาบอกว่าหลักการมันเป็นแบบนี้ แต่มันสามารถทำได้3แบบ 3แบบนั้นคืออะไรบ้าง เดี๋ยวเตรียมเรียนใน part ต่อไปนะว่ามีอะไรบ้างนะ3แบบที่ครูพูดนะคะ